เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เราเปิดสายไปที่อาจารย์พรชัยเทพปัญญา เราจะดูการเมืองภาพรวมทั้งโลกและทั้งไทยครับ สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
การเมืองโลกแน่นอนต้องจับตาตะวันออกกลาง ฮามาสกับอิสราเอล อาจารย์ครับ จะครบเดือนแล้ว อาจารย์ประเมินแล้ว จะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าไหมครับ คืออิสราเอลชนะแน่ แต่ยังไงต่อครับอาจารย์
คือ ในความเห็นผมนะ
ครับ
ผมอาจจะมองแปลกกว่าคนอื่น
ครับ
คือผมไม่เชื่อนะว่ามันจะลุกลามอ่ะ
ใช่อาจารย์ ตอนนี้หลายคนก็ก็พูดกันอย่างนั้น เพราะดูเหมือนว่าทุกคนยั้งยั้งอาจารย์ครับ
ใช่ อย่างอย่างที่ผมพูดไปกับคุณวาสนพงศ์ครั้งก่อนเนี่ย
อืม ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เขาต้องเห็นกับประชาชนประเทศชาติและความเสียหายของประเทศที่จะเกิดจากการสงคราม
อืมอืมอืม
คือไม่มีผู้นำคนไหนไม่นึกถึงประชาชน
ครับ
จะเอาความเชื่อทางศาสนาเอาความรู้สึก สะใจการส่วนตัวเข้าไป ไปร่วมกับสงครามที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่มีชาติไหนจะทำนะ
ห้าครับ
ยกเว้นกับพวกยกเว้นแต่พวกนันสเตท
ห้า
ผู้ก่อการร้ายกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กูตรงกูตีอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นประเทศอย่างอิหร่านเนี่ยใครบอกอิหร่านฮึ่มๆเนี่ยอิหร่านเขาก็ไม่เสี่ยงอยู่ดีจะให้สหรัฐมาถล่มเตหะรานเหรอ
อืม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 
ถูกไหมครับ
ห้า
ผมเป็นผู้นำผมจะถึงผมจะรักจะ ปาเลสไตน์ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็คิดถึงประชาชนประเทศชาติของเขาก่อน
อืมอืม
แล้วผมเชื่อว่าผู้นำทุกประเทศไม่เอาสงครามมาเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ได้รับมาโดยไม่คุ้มค่า
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอาจจะมองเห็นแตกต่างกับไอ้นักวิเคราะห์อื่นๆนะ
ห้าห้าอาจารย์
นักวิเคราะห์อื่นๆนี่จะไปมองในในในลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะไป
ทางร้ายคือว่ามันจะบานปลายใช่ใช่อาจารย์
ในเรื่องของการลุกลามบานปลายผมผมผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ คือมีบาง
มันอาจจะไม่อย่างผมคิดก็ได้แต่แต่ผมเชื่ออย่างนั้น
เข้าใจฮะ ครับ มีบางส่วนจริงๆอาจารย์ที่มองว่ามันจะไม่ลุกลามเนื่องจากโอเคละมันจะจำกัดวงอยู่ในปาเลสไตน์กับกับอิสราเอลแต่ว่า non state actor ก็อาจจะโจมตีมา ซึ่งมันจะอยู่รอบๆตรงนั้นที่เป็น non state actor ขณะที่ประเทศต่างๆเนี่ยอย่างจอร์แดนอยู่ติดกันเขาประกาศเรียกทูตกลับ คือเขากดดันทางการทูตหรือว่ากดดันทางการประกาศ ตัดสัมพันธ์ ซึ่งซึ่งมันก็มันก็ฟังดูแล้วมันก็มันก็ดูอารยะดีอาจารย์หมายความว่าไม่ได้ส่ง กำลังหรือว่าความช่วยเหลือในการร่วมรบซึ่งซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวคงต้องรอดูติดตามต่อไปขณะเดียวกันอาจารย์มองคนไทยคือถ้า non state actor คือผู้ร่วม กองกำลังติดอาวุธเนี่ย ถ้าเขาคือตอนนี้มีฮูตีที่ประกาศแล้วว่าเหมือนกับประกาศสงครามก็คือเยเมนเนี่ยนะประกาศ กับอิสราเอลถ้าเขายิงจรวดข้ามมามันก็คงโดนป้องกันได้ด้วยด้วยไอ้ Iron Dome แต่ว่าถ้าทางเหนือฮิสบอลเลาะห์เขาเขาเขาช่วยร่วมด้วยช่วยกันกับฮามาสเนี่ยอิสราเอลก็คงจะมีระเบิดตกเข้ามาในเมืองเยอะขึ้นหมายความว่าทั้งคนไทยทั้งคนอิสราเอลคนยิวเนี่ยก็คงจะถูกถูกพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยโดยเฉพาะคนไทยด้วยอาจารย์คนไทยก็ไม่ยอมกลับบ้านตอนนี้ตัวเลขนิ่งแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าคนครับ
คือเรื่องการกลับบ้านเนี่ย เราต้องยอมรับว่าให้มันเป็นการที่การตัดสินใจของเขาเอง
อือฮึ
เป็นการตัดสินใจของของของบุคคลที่อยู่ในในเหตุการณ์นั่นเอง
ครับ
ซึ่งเราอยู่ตรงเนี้ยเราคาดการณ์ไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ยังไง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปส่วนตัวนะมันอาจจะมองไม่ไม่ไม่ต่างกับคนอื่น
ฮะฮะ ครับ
คือเราจะไปมองเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปตอบความต้องการในการกลับประเทศของเขาไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องว่าเป็นความประสงค์ของเขา
ครับ
ในเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเขามีประสงค์ได้อยู่ผมคิดว่าเขาก็คงมีวิจารณญาณดีพอ
ฮะ
ว่าเขาสามารถเอาตัวเองรอดได้ในพื้นที่เขาเขาปลอดภัย กับสิ่งที่ตอบแทนเขาได้รับ
ครับ
เพราะเพราะเพราะเราจะบอกรัฐบอกคุณกลับมาให้ห้าหมื่นให้แสนนี่มันตลก
ฮะ
ภาษาอังกฤษเขาบอกฟันนี่
ให้แล้วอาจารย์ ให้ห้าหมื่นอาจารย์
ห้าหมื่นนี่เขาเดือนละห้าหมื่นที่นั่น
<laughs> ใช่ใช่อันนี้ให้ห้าหมื่นทีเดียว
แล้วคุณจะมาบอกกลับมาจากหมื่นห้าให้ห้าหมื่น
ให้ให้ทีเดียว
มันตลกอ่ะมันตลกตลก
เงินกู้อีกแสนห้าเออคือคืออยู่ที่นั่นมันได้ทุกเดือนเดือนละห้าหมื่นใช่อาจารย์คือถ้ากลับมาแล้วหางานให้เขาใหม่ได้หมายถึงว่าเอาไปแคนาดาหรือไปที่ไหนก็ตาม แต่คนทั้งสามหมื่นมันจะโหหางานให้ได้ทั้งหมดมันก็
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่มันไม่ได้อาจารย์ใช่ฮะ
ครับ
ทีนี้อย่างนี้สิฮะคือถ้าไม่กลับคือแน่นอนคนไทยเขารู้สึกว่าในที่ที่ห่างไกลจากที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เงียบแถวนั้นมันปลอดภัยดีแล้วเขาก็ยังรับเงินห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นอยู่เนี่ยเขาก็อยากทำงานต่อไปผ่อนบ้านผ่อนรถส่งเงินกลับบ้านที่เมืองไทย
ใช่
เอ่ออาจารย์ทีนี้ถ้าอิสราเอลเข้าสู่ภาวะที่ถูกรุมโจมตีจาก non-state actor หรือหรือหรือกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายถูกโจมตีเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะย้ายคนออกมายาก นักการเมืองจะถูกกดดันว่าคุณย้ายคนออกมาไม่ได้ คือผมเชื่อว่าเขาห่วงคนไทยแต่เขาก็ห่วงตัวเขาเองด้วยอาจารย์ห่วงเก้าอี้ด้วย
คือ คุณราชวงศ์พูดที่ตรงใจผมเลย ที่นายกเศรษฐาดิ้นอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะห่วงเก้าอี้ตัวเอง
แหมอาจารย์ท่านก็ห่วงคนไทยด้วยแต่ห่วงเก้าอี้ตัวเองด้วยทุกคนเป็นเหมือนกันนา
ไม่ไม่ผมพูดตามคุณนะ
เข้าใจเข้าใจอาจารย์ผมขยาย
โอเคได้ได้ได้ คือคือเอาเอาห่วงทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ครับ
แต่คุณก็ไม่มีสิทธินะที่จะไปบอกว่า เขาต้องกลับ
เออเข้าใจอาจารย์ได้แต่ชวนแหละอืม
นะเพราะว่าใครๆเขากลับเขาก็เห็นสภาพของตัวเองว่าว่าว่ามันอันตรายเขาก็กลับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ที่คนเขาก็มีความรู้สึกว่าเขา สามารถที่มีชีวิตดำรงอยู่ได้เนี่ยแล้วเขาอาจจะอยู่ตรงในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเขาเอาตัวรอดได้
ฮึมฮึมฮึม
แต่ทีนี้ไอ้พวก non state actor ต่างๆที่คุณวาสวงศ์ได้กล่าวถึงเนี่ย
ครับ
ผมว่าศักยภาพในการต่อสู้หรือสู้รบเนี่ยจะสู้อิสราเอลไม่ได้
ครับ
และอิสราเอลไม่ไม่ได้อิสราเอลอย่างเดียว อิสราเอลบวกพวกพันธมิตรนาโต้สหรัฐอังกฤษด้วย
อือฮึฮะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการใช้กำลังทหารนะหมายถึงเรื่องอาวุธ
ฮึม
ยุทโธปกรณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ฮึมฮึม
แล้วผมว่า ผลสุดท้ายผมคิดเอาเองนะอาจจะไม่คิดเหมือนพวก
ครับ
นักวิชาการทางต่างประเทศเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ไอ้ประเทศที่ให้พวกนี้อาศัยอยู่ผลสุดท้ายจะเดือดร้อนนะ
ฮึมฮึมฮึม
ไม่ว่าเยเมนเลบานอนอะไรพวกเนี้ย
อืม
คุณชักศึกเข้าบ้านอ่ะคุณจะทำเหรอ
อืมมันก็พันกันอยู่อาจารย์คือพันกันอยู่หมายความว่ากลุ่มติดอาวุธกับรัฐบาลเขา
นั่นน่ะสิก็นี่ไงแล้วผลสุดท้ายเนี่ยคุณคุณคุณจะให้ชักศึกเข้าบ้านไหมล่ะ
อืมอืม อืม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 
มันคุ้มมากกับกับสิ่งที่คุณต้องเสียไปกับกับในการที่เกิดสงครามในประเทศของคุณเนี่ยอย่างเลบานอนเนี่ยประเทศเล็กนิดเดียว
อืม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 
ถูกไหมครับ
ฮ่าฮ่า
ถ้าถามผมเนี่ยผมว่า ไอ้อิสราเอลบอกไม่คารามือ
อืมคณามือ
ไม่คารานามือหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ผมพูดงี้ไม่ได้โปรอิสราเอลนะ
อืมอืมอืม
ไอ้ที่เราพูดตามตามหลักของของกรณีที่มันจะเกิดขึ้นในในการ เปิดศึกสงครามกัน
ฮะอาจารย์มองว่าคือแน่นอนว่าอิสราเอลเนี่ยตอนนี้คือเขาก็อยู่ในหมู่คือแน่นอนว่ามันเป็นสงครามชิงดินแดนนะอาจารย์แต่ว่ามันมีความแตกต่างของศาสนาอยู่ด้วยคือมิติศาสนาอาจจะไม่ใช่มิติที่ถูกเอามาชูแต่ว่ามันมีความแตกต่างของศาสนาอยู่ด้วยแล้วศาสนาถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยกเอ่อ จากฝ่ายไหนก็ตามคือจะบอกว่าจากทุกฝ่ายหรือจากฝ่ายไหนก็ตามที่ถูกศาสนาถูกนำเอามากล่าวอ้างด้วย แต่อิสราเอลก็คือเราถูกพูดเราเป็นคนไทยเรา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 พูดกันเสมอว่า เราย้ายประเทศหนีเพื่อนบ้านไม่ได้อาจารย์เราต้องอยู่กันไปเพื่อเตือนสติตัวเราไม่ให้ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ที่อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ทะเลาะกับเพื่อนบ้านหนักที่สุดในโลกอาจารย์ทะเลาะกันมายาวนานแบบห้าสิบปีร้อยปีตั้งแต่ตั้งประเทศเลยกันว่าได้อะเออเขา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 ยังไงอาจารย์เขาจะไปต่อกันยังไงอ่ะ
คือ อย่างที่เราเคยคุยกันเนี่ย ผลสุดท้ายเนี่ย เอ่อ ยู เอ็น ต้องมีคำตอบให้ปาเลสไตน์
อิสราเอลก็ไม่ค่อยเชื่อ
สหรัฐต้องมีคำตอบให้ปาเลสไตน์
โอ้สหรัฐนี่คงต้องเชื่อ
ก็คือสถาบันเป็นรัฐ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อเป็นเป็นเป็นรัฐโดยโดยโดยถูกต้องในกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันจะมีความน้อยลง
ฮึมฮึมฮึม
เพราะเมื่อเป็นรัฐเนี่ยอำนาจอธิปไตยของตัวเองมันมี
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าที่จะป้องกันไอ้ปัญหาที่พูดตรงนี้ได้เนี่ยคือคือต้องต้องยอมรับการสถาปนาเป็นเป็นรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาให้ได้เป็นประเทศ
อืมฮะฮะ
ตรงนี้มันจะช่วยบรรเทาความกดดันทั้งทั้งฝ่ายอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ด้วย
ครับ
มันจะได้จบไปซะไอ้ปัญหาที่มันมีปัญหาอย่างเวสต์แบงก์เนี่ย
อืม
<coughs> มันมีผู้บุกรุกถูกไหมผู้บุกรุกก็คือพวกชาว
ฮะ ชาวยิวที่ที่ไปตั้งถิ่นฐานเพิ่มอืม
ชาวยิวที่เข้าไป อ่าไปสร้างถิ่นฐานเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อกำหนดกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยนะครับชัดเจนแล้วเนี่ย
อืม อืม
เมื่อเขามีอำนาจทางกฎหมายเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีอำนาจดำเนินการภายในขอบเขตในอำนาจ ของของอำนาจอธิปไตยที่เขามีอยู่เขาก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง
ฮะ อืมอืมอืมดังนั้นรอบ
มันต้องจบไปตรงนั้นเนี่ยมันต้องจบตรงนั้น
ฮะรอบนี้อ่ะน่าจะ คือคือแน่นอนว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่ด้วยความรู้อินเทอร์เน็ตด้วยด้วยออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้การข่าวเนี่ยมันไปไกลมากแล้วประชาชนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดคือสามารถเห็นคงเห็นคลิปอะไรทุกสิ่งอย่างแล้วก็ค้นที่มาที่ไปอะไรทั้งหมดได้ทั้งหมดเนี่ยนะอาจารย์คือ คือมันต้องจบด้วยการยกให้ปาเลสไตน์เป็น state แต่ที่ผ่านมามันไม่จบเพราะว่า คือแน่นอนว่าจะเราจะโทษอิสราเอลว่าเขายังยังไม่ยอมจบเนื่องจากว่าถูก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชาติใน ยู เอ็น เอ่อร่วมกันบอกว่าหยุดยิงเถอะเขาก็บอกว่าไม่เอาเขาไม่หยุดยิงเพราะว่าถ้าหยุดยิงเดี๋ยวฮามาสมันฟื้นขึ้นมาแล้วมาทำอันตรายเขาอีกคือเราก็ฟังเขาอธิบายเราก็ฟังอยู่อาจารย์ตอนนี้ก็ก็โจมตีก็คากันอยู่ว่าเอ๊ะอาจจะ อาจจะมีเป้าหมายเป็นโรงพยาบาลซึ่งมันโอ้โหมัน sensitive มากอาจารย์มันจะอืม
คือ เรื่องพวกนี้เป็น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 เรื่องใหญ่นะครับ
ฮะฮะ
และผมคิดว่าคนที่จะ จัดการในเรื่องนี้ได้เนี่ยคงไม่ใช่ ยู เอ็น
ฮะ
คงเป็นต้องเป็นฝ่ายตะวันตก
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือหรือหรือเยอรมันหรือประเทศที่เป็นพันธมิตรกัน
ฮะ
มามามาช่วยยับยั้งไอ้สิ่งนี้กับกับอิสราเอล
ครับ
และขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพูดเรื่องเรื่องเรื่องของ ของกลุ่มฮามาสในใน ใน ฉนวนกาซาด้วยก็คือพวก ประเทศที่มีอิทธิพลกับกลุ่มนี้ที่จะดำเนินการพวกนี้ยังไง
ห้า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 
เพราะไอ้การที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งยุติอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้
อ่าห้าห้า
มันต้องทั้งสองฝ่ายนึกออกไหม
ครับ อ่ะคือหมายความว่าแน่นอนตอนนี้คือบอกว่าถ้าให้อิสราเอลหยุดยิงหยุดยิงชั่วคราวก็ได้เนี่ยนะอาจารย์ในขณะเดียวกันฮามาสจะปล่อยตัวประกันไอ้ปล่อยตัวประกันนี่เขาทำท่าอยากจะปล่อยแล้วเขาอยากจะอุ่นเลิกยิงฉันทีฉันฉันก็ไม่ไหวคือตอนนี้คือยิงไปที่ค่ายอพยพแล้วอาจารย์คือค่ายอพยพปกติเขาก็ไม่ยิงกันนะนี่ก็หมายถึงว่าทิ้งระเบิดลงไป
ใช่
ก็ก็ลงไปที่ค่ายอพยพแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลกใหญ่โตคนก็อึ้งอึ้งอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหมันอะไรมันจะขนาดนั้นซึ่งแน่นอนคำอ้างทั้งหมดคือ คือมันมีมันมีกองกำลังที่อยู่ใต้ดิน อ่าอยู่ในอุโมงค์อาจารย์ในในการรบที่คือเอาล่ะเขาใช้โล่โล่มนุษย์ก็เข้าใจคือคือกลุ่มที่ เป็นกองกำลังติดอาวุธเขาก็มักจะเอาคนมีคนโปะโปะหน้าอยู่แล้วตัวเขาเองก็ก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นในที่นี้มันคืออุโมงค์เนี่ยอยู่ใต้โรงพยาบาลบ้างอยู่ใต้ค่ายอพยพบ้างเนี่ย มันก็มันก็พันกันอยู่อาจารย์มันมันเป็นสงครามที่
หลีกเลี่ยงไม่ได้
เออมันไม่รู้จะทำยังไงกันนะ
มัน หลีกเลี่ยงไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาถึงคาบเกี่ยวกันไงระหว่างความแพ้ชนะกับที่ประชาชนเด็กเล็ก
อืม
จะต้องมาสังเวย ไอ้ตรงนี้
ครับ
เพราะว่าทางฮามาสเองเนี่ยก็ใช้ไอ้ไอ้วิธีการอย่างนี้แหละ แต่การใช้โล่มนุษย์และการใช้โล่มนุษย์เนี่ยก็เป็นประณามอิสราเอลไปในตัวด้วยว่าไร้มนุษยธรรม
อือฮึ
ป่าเถื่อน
อืมอืม
แล้วก็ประณามต่อชาวโลกว่าเป็นการรังแกของ ประเทศอิสราเอลต่อปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์
ห้าห้า
มันเหมือนกับเป็นเพราะการด้านทางการทูตไปด้วยในตัวเพราะฉะนั้นการใช้โล่มนุษย์เนี่ย อีกฝ่ายซึ่งซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ควรจะทำด้วย
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ
ห้า
จะไปมองผู้โจมตีอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณอาศัยพวกนี้อยู่เขาจะปราบคุณแต่คุณก็ต้องออกไปจากกลุ่มนี้คุณก็ไปสู้กันที่อื่นไป
อืม สู้กันที่อื่นก็สู้ไม่ได้อาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมเป็นแท็กติกอะในการที่จะไป
เออ
สร้างใน มุมมองของ ประชาชนชาวโลกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในใน ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม แหมมันท้าทายมนุษยธรรมเนอะอาจารย์เนาะคือมันท้าทายความเป็นมนุษย์ใช่มันท้าทายความเป็นคนน่ะ
โอ้มันท้าทายมากเลย เราเห็นเด็กตายเห็นอะไรตายเนี่ยเราก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีถูกไหมครับ
ใช่ แล้วเราจะบอกว่าใครผิดใครถูกมันมันพูดยากเหลือเกินอืมอืมอืมทีนี้แน่นอนว่าตอนเนี้ย
ตัดสินไม่ได้
เหมือนกับใครใช้ความรุนแรงมากกว่าคนนั้นก็จะถูกประณามมากกว่าอาจารย์คือแน่นอนยามแรกเนี่ยฮามาสต้องถูกประณามแน่เพราะว่าเขาก็ใช้ความรุนแรงจากวันเริ่มวันที่เจ็ดตุลาคมที่บุกเข้าไปในซูเปอร์โนวามันเป็นที่ที่วัยรุ่นเขาเต้นระบำกันอาจารย์เป็น music festival มันเป็นวันหยุดศาสนาก็ไปเต้นระบำกันปรากฏว่าบุกเข้าไปแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงคนตายเยอะแยะที่เฉพาะที่เดียวตายไปสองร้อยหกสิบเนี่ยจับตัวประกันด้วยโอ้ตอนนั้นคนก็โลกก็อึ้งอึ้งนี่คืออึ้งไม่ได้ไม่ได้อึ้งนิ่งนะอึ้งคือคือรู้สึกตกใจกับเหตุที่เกิดแต่พอ
ครับ
พออิสราเอลเอาคืนหนักมากเนี่ยอาจารย์คือโลกก็มองเฮ้ยมันหนักไปไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ถูกประณาม หนักไปหนักไปคืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมว่าแต่ละฝ่ายก็ถูกประณามคนละคนละเวลากันช่วงเวลา
เออ อืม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 
ช่วงเวลาช่วงเวลาแรกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้พวกที่บุกรุกมาเนี่ยเป็นผู้ที่ควรจะถูกประณาม
อืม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 
ก็ปฏิบัติการเช่นเดียวกันนะ
ฮะ
นะครับ
ครับ
จับตัวประกันยิงผู้ที่บริสุทธิ์
อืมอืม
ประชาชนซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันไป
ครับ
แต่การตอบโต้เนี่ยคำถามก็คือตอบโต้แรงเกินไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่เจ็ดหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
ถ้าเอาคืนเนี่ยถ้าตาต่อตาฟันต่อฟันมันก็ยังพอประมาณ
เออ
นี่มันเกินตาต่อตาฟันต่อฟันไปแล้ว
เออฮะฮะ
มันจะเป็นการ เหมือนกับล้างเผ่าพันธุ์อ่ะ
อ๋อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เออโฮโลคอสต์
มัน อ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันหนักไป
ฮะฮะ ฮะฮะอาจ
แล้วมันให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนตรงนั้น
ครับ คือคราวนี้สงครามคราวนี้คือมันท้าทายความคิดของมนุษย์คือมนุษยธรรมเนี่ย
ใช่ใช่ถูกตรงนั้นสำคัญ
มากยิ่งขึ้นไปกว่าตอนยูเครนกับรัสเซียอีกตอนยูเครนกับรัสเซียเนี่ยอาจารย์พื้นที่มันใหญ่หมายความว่าเวลารบกันเนี่ยประชาชนโดนก็ก็เหมือนโดนลูกหลงก็มีจำนวนโดนบ้างแล้วแล้วก็หลบกันออกไปหมายความว่าโอเคมีการบุกเข้าไปแล้วทำเกินกว่าเหตุก็เป็นข่าวใหญ่โอ้ทุกคนประณามก็ชี้นิ้วกันไปมาอุตลุดแต่รอบนี้มันไม่ชี้นิ้วเลยอาจารย์ฉนวนกาซามันเป็นพื้นที่จำกัด มันกาซาสตริปเนี่ยมันสามร้อยห้าสิบตารางกิโลมีรั้วด้วยแล้วก็มีอุโมงค์อยู่ข้างล่างมันไม่มันปิดประตูตีแมวทีนี้ไอ้ตายมันตายกันอยู่ในนั้นมันไปไหนไม่ได้แน่นอนอพยพก็อพยพไม่ได้เขาก็ไม่ไม่มีใครยอมให้อพยพออกมาเพราะว่าอพยพก็ก็ก็รับภาระก็อะไรกันวุ่นวายเสร็จก็ไปกดดันให้ให้ไม่ยิงไอ้คนที่จะไม่ยิงก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวผู้ก่อการร้ายฟื้นตัวขึ้นมามาทำอันตรายฉันอีกโอ้อาจารย์มันกลับไปกลับมา
ก็ คุณว่าพงสังเกตไหม
อืม
สงครามยูเครนกับรัสเซียแล้วก็กรณีอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยมันคล้ายๆกัน
ครับ อืมอืม
ไอ้ตรงที่ว่า พวก รัสเซียเนี่ยก็ถูก ตำหนิว่า ยิงประชาชนบ้านเรือนของประชาชน เหมือนกัน
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลสุดท้ายสงครามเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้ชนะด้วยตัวสงครามอย่างเดียวนะ
อืม อืม
นะครับมันแพ้ชนะด้วย อะไร ด้วยความรู้สึกของของของประชาคมโลกของประชาชนของ ยู เอ็น ของ พวกที่อะไรที่ อยู่ในประชาคมโลกด้วยกัน
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ในสงครามมันก็มีไอ้โปรพากันดาอยู่แล้วการโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ อืม ฮะ
นะครับมันจะมากน้อยฝ่ายไหนเท่านั้นเอง
ครับครับอาจารย์เรากลับมาที่เมืองไทยดูเหมือนเงินหมื่นดิจิตอลที่ที่อาจารย์พรชัยก็เกาะติดตลอดแล้วก็เป็นคนแรกๆที่บอกว่าจะไม่รับ <laughs> ปรากฏว่าตอนนี้กระแสการไม่รับเนี่ยก็จุดติดไปที่ยอมรับว่าเออมันไม่จำเป็นมันไม่ควรจะต้องไปแจกคนรวยนะอาจารย์ในขณะเดียวกันเป๋าตังก็เห็นที่จะมาถึงแม้ว่ายังพูดไม่ไม่เป็นเสียงเดียวกันของฟากรัฐบาลคือฟากรัฐบาลก็ก็มันมีงานสัมมนาที่พูดกันไปและทำให้มีที่ปรึกษาท่านนายกเนี่ยออกมาพูดความคืบหน้าว่า ย้ายไปกันยายนแล้วก็ใช้เป๋าตังแล้วก็ไม่ต้องให้คนรวยอาจจะใช้ไม่ถึงห้าแสนล้านใช้เหลือสี่แสนใช้งบประมาณรัฐคือมันมันเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นแต่ฝั่งของคุณภูมิธรรมก็บอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งหรือหรืออ่าฝั่งท่านรัฐมนตรีช่วยคลังท่านก็บอกว่าเออมันอาจจะต้องกลับมาใช้เป๋าตังคือคือมันคนนั้นพูดทีคนนี้พูดทีแต่มันพอจะเห็นภาพขึ้นมาบ้างแล้วว่า ว่าอะไรเป็นอะไรอาจารย์พรชัยมองยังไงบ้างครับ
คือ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าพวกเนี้ย เขาก็ต้องมองย้อนในอดีตของเขา
ครับ
จากปัญหาจำนำข้าว
อืม
ถ้ามีการตักเตือนแล้วถ้าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วเขาก็ไม่กล้าทำนะ
ครับ
ไม่ว่าพรบ งบประมาณหรือรัฐธรรมนูญก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายที่ถ้าเขาหยุดทำเนี่ยคงไม่ใช่หยุดเพราะว่าความคัดค้านของของประชาชนหรือกลุ่มต่างๆ
ครับ
เพราะเขาเขากลัวแล้วทำไปแล้วผิดกฎหมาย
อืม
แต่คุณวสพงศ์ต้องรู้ว่านายกเราเนี่ยเป็นคนยังไงนะ
ฮะ
คุณนพพงศ์คิดว่านายกเราเป็นคนยังไง
ยังไงอาจารย์ผมใจเต้น
คือท่านเหมือนฟังแต่ท่านไม่ฟังนะ
<laughs> โอ้เหมือนฟังแต่ไม่ฟัง
แต่ท่านประยุทธ์เนี่ยไม่ฟังคือไม่ฟังก็บอกมาตรงๆ
<laughs> ไม่ฟังคือไม่ฟัง
แต่นายกเราพยายามไม่ฟังไม่เห็นด้วยแต่พยายามพูดให้ดี
โอ้โอ
สังเก้ตที่เวลาใครคัดค้านเรื่องไหนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ท่านเหมือนรับฟังแต่การรับฟังของท่านก็คือไม่รับฟัง ท่านเป็นคนดื้ออ่าผมใช้อย่างนี้กันพูดง่ายๆ
อ๋อท่าน ท่านดื้อท่านดื้อแต่อาจารย์พอรอบนี้เนี่ยรอบล่าสุดหมายความว่ารอบที่มีเอ่อที่ปรึกษาท่านคุณพิชัยเนี่ยออกมาพูดเนี่ยคือเหมือนกับว่าถอยนะอาจารย์คือถ้าบอกว่าเลื่อนไปกันยาเนี่ยโหเลื่อนจากกุมภาไปกันยานี่แบบโอ้โหอาจารย์ไปแบบแทบจะคิวสุดท้ายนะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาคือแทบจะแทบจะไตรมาสสุดท้ายสองคือใช้งบประมาณมันก็คือเลื่อนไปเพื่อรองบประมาณนั่นเองข้อสามคือกลับไปใช้เป๋าตังอาจารย์แล้วก็ไม่แจกคนรวยจาก
ใช่
ห้าจุดหก แสนล้านเหลือประมาณสี่แสนอะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์อันนี้คือถอยนะแต่ถ้าเป็นที่ปรึกษานายกนะอาจารย์ต้องถือว่า
ใช่ใช่ คือคือถ้าถอยเนี่ยขอให้ถอยให้สุดเลย
อืม ฮะ
เลิกไอ้ดิจิตอลด้วย
โอ้หมายถึงว่าดิจิตอลไอไอไอโทเค็นไอเขาเรียกอะไร
ใช่
อาจารย์ใช้เออใช้โทเค็นอ่ะ
คุณจะมีโทเค็นทำไมอะผม
เออเออ
แต่คุณจะเอาเป็นฮับเป็นอะไรหรือคุณคุณคิดอะไรของคุณล่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้สิ่งที่คุณคิดจะทำให้คนสงสัย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณจะทำสิ่งให้คนสงสัยตลอดเวลามันได้เหรอ
อืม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 
ถูกไหมครับมันต้องธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ
ทำไมคุณต้องดิจิตอลชาวบ้านเขาไม่อยากรับเขาอยากได้เงินสด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อใช้แอปเป๋าตังค์แล้วคุณก็ใช้เงินสดไปเลย
เข้าใจและอาจารย์พอเริ่มถอยจากวันนั้นเนี่ยวันนี้เรื่องนี้ไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยอาจารย์คือเรียกได้ว่าจบภาคหนึ่งคือหมายความว่าหลังจากไม่ต้องเถียงกันแล้วเอาว่าเออเลื่อนไม่ใช่กุมภาแล้วเลื่อนไปไกลด้วยและใช้เป๋าตังค์ได้แล้วก็ไม่ต้องแจกคนรวยก็ได้อะไรก็ได้เดี๋ยวกลับมาว่ากันใหม่ใช้งบประมาณ อาจารย์อันนี้ข่าวตกจากหน้าหนึ่งไปเลยหลังจากพูดกันมาเป็น <laughs> เป็น เกือบสองเดือน เลิกเออไม่เอาแล้วไม่พูด
คือมันจบไปแล้วอ่ะคือคือคือเอาสรุปว่าไอ้สิ่งที่คิดไว้ตั้งแต่แรกมันทำไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ เอองั้นเดี๋ยวรอภาคต่อไป
คือจบไปผมก็เลยต้องเอาจดหมายคืนมาละ เขาคงไม่ให้ละ
<laughs> เขาไม่ให้อาจารย์แล้วอาจารย์เลยเอาจดหมายคืนอ่าโอเค
ครับ
อาจารย์ขออีกข้อหนึ่งเหลือเวลาสามสี่นาทีคือการเมืองตอนนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะคือพูดคลอกันอยู่แต่เราก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่มันคือเรื่องการคุกคามทางเพศของก้าวไกลอาจารย์
คืออย่างนี้ อันนี้ผมบอกเลยนะ
อืม
สส สองคนเนี่ยต้องลาออกเลยตั้งแต่วันนี้
อาจารย์แต่เขาปฏิเสธคือผมเห็นคลิปนะคุณคุณปูอัดคุณวุฒิพงศ์หรือว่าคุณชัยยามพวานอะไรเนี่ย
คือคือผมเห็นแล้วปูอัดเนี่ย
อืม อ่าอ่า
สมควรที่จะยิ่งยิ่งหนัก
ฮะ
คือคุณทำแล้วคุณยังไม่ยอมรับผิดอีก
โอ้
จนกระทั่งพรรคพวกตัวเองเนี่ยต้องขึ้นอะไรสีดำบน เฟซบุ๊ก ของเขา
โอ้
ซึ่งคนอย่างนี้อันตราย
อืม
ต่อการเป็นนักการเมืองคุณเป็นนักการเมืองอะไรนิดหน่อยสะกิดนิดสะกิดหน่อยคุณต้องลาออกไปแล้ว
ห้า
ตั้งแต่พรรคเขาตัดสินว่าคุณ คุกคามทางเพศชัดเจน
ห้า
คุณก็ควรลาออกไปแล้ว
ไม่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 เป็นกระบวนการป้ายสีอย่างที่เขาบอกว่าเขาก่อนหน้านี้เขาเขาไม่ออกมาพูดเพราะว่ามีกระบวนการป้ายสีโอ้เมื่อวานออกมาโค้งถึงเอวเลยอาจารย์
คือคือ คือคุณปฏิเสธไม่ได้นะคุณจะบอกกระบวนการป้ายสีพรรคคุณพรรคที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยเขาก็ตัดสินมาแล้วก่อนที่เขาประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อวานนี้ถูกไหมครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นคุณจะ อะไรอย่างหนาได้ยังไงอ่ะแล้วคุณจะพบสสหญิงพบสสใดพรรคเขาซึ่งร้อยหกคนเนี่ยขับเข้าออกจากพรรคแล้วคุณจะอยู่ได้ยังไง
โอ้ ห้า
มัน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 ไม่ได้มันยังไงก็ไม่ได้
โอ้อันนี้อันนี้ถือว่า
คุณจะไปฝืนไอ
อืมอืมอืม้
ชะตาที่มันคุณต้องไปแบกหน้าไปสู้กับผู้คนในพรรคมันไม่ได้หรอก แล้วก็ไอ้ที่ยิงลายไปนั่นกว่านั้นก็คือยังมีไอ้สสบางคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ
อืม ฮะ
ที่ไม่ยอมยกมือให้
ฮะ
ก็ทำให้ไม่ถึงสามในสี่ถูกไหมครับ
อืมอืม
และนอกจากนั้นยิ่งเลวร้ายไปยิ่งกว่านั้นนี่มีสสบางคนเนี่ยโดดประชุม
อืม
มาไม่ครบ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่โดดประชุมไอ้พวกที่ขี้ขลาดไม่กล้าตัดสินใจไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรม
ฮะ
ถูกหน้าถูกประณามทั้งนั้นพวกนี้
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่าภายในไม่เกิน สัปดาห์หน้าเนี่ย สองคนควรจะลาออกนะ
ฮะอาจารย์มันก็คือพักนี้จะว่าไปเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันมีมันมีสสที่ขับรถเมาขับรถอะอาจารย์ขับรถแล้วแล้วเมาแล้วก็ต้องเป่าแล้วอะไร
ลาออกไปเลย
อันนั้นลาออกอันนั้นอันนั้นเขาเขาก็ทำเลยขนาดแค่ขับรถเนี่ยเป่าเนี่ยก็แหมไปเสียใบใบสั่งใบค่าปรับอะไรก็อาจจะไหวแต่ว่ามันจริยธรรมนะอาจารย์เนาะแต่อันนี้มันแรงมากนี่มันคุกคามทางเพศซึ่งมันเป็นเรื่องที่แหมทางพรรคเขารณรงค์กันอุตลุดนะอาจารย์มาก่อนหน้านี้สีดาลุยไฟอะไรก็ตาม อืม
ก็ก็สัปดาห์นี้ต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
นะครับยังมีอีกวันวันศุกร์คุณตัดสินใจไปเลย ลาออกจากสสทั้งสองคนนั่นล่ะ
อืม
แล้วเขาเลือกตั้งกันใหม่แล้วดูที่ประชาชนคิดกรณีนี้อย่างไงมองพรรคก้าวไกลอย่างไงก็ให้ประชาชนตัดสิน
ฮะ อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าคุณพรรคคุณเนี่ยคุณสร้างมาตรฐานสังคมให้สูงมาก
ฮะ ฮะ
และผลสุดท้ายไอ้สิ่งที่คุณสร้างบรรทัดฐานกับคนอื่นไว้แล้วก็บรรทัดฐานกับตัวเองคุณไม่สามารถที่จะดำเนินได้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนก็เคลือบแคลงใจนะ
ฮะฮะฮะ
เพราะฉะนั้นสสละปูอาจจะมา
ฮะฮะ
ก็ควรจะลาออกซะ
อืม
เพราะว่าคนแรกนี่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับสสปาจีนถูกไหมฮะ
ฮะ
เรียกฉะเชิงเทราก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจคือคือ
อืม อืมอืมอืมอะไรแถวนั้นนะฮะ
พรรคเขาขับพ้นพรรคไปแล้วล่ะคนนั้น
ครับครับครับใช่
เขาจบไปสำหรับสสผู้อ่านที่ต้องลาออก
วุฒิพงศ์ ฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้อาจารย์ซึ่ง ซึ่ง <laughs> คือเขาก็อ้างว่ามันมีคู่แข่งในพื้นที่ออกมาโจมตีเขาโดยการเอาป้ายเนี่ยออกมาออกมาติดป้ายที่สสในพื้นที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้โจมตีไปที่พรรคนะเขาก็ติดป้ายของเขาไปรณรงค์เพื่อให้ประชาชนตื่นตัวเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่ที่มุ่งโจมตีเขาใส่ร้ายอะไรก็ตามอะอาจารย์อาจารย์อันนี้มันมันฟังได้ไหม
ฟังไม่ขึ้นฟังไม่ขึ้น
ไม่
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคณะกรรมการจริยธรรมของเขาเนี่ยคณะกรรมการวินัยของเขาตัดสินแล้วว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรงเพียงแต่โหวตนั้นไม่ถึงเท่านั้นเองไม่ถึงสามในสี่เท่านั้นเองและเสียงส่วนใหญ่เนี่ยให้ขับออกจากพรรค
<laughs> โอ้ อันนี้ก็ไม่ควรจะอยู่แล้วเนอะอาจารย์เนอะเดินไปเดินไปไหนก็ต้องเอาปี๊บคลุมแล้วอืมเอาครับอันนี้
ไม่ควรอยู่คุณอยู่ได้ยังไงอ่ะ เป็นผมเนี่ยออกไปตั้งแต่มีข่าวแล้ว
โอ้เนาะมันต้องมันต้อง
เอาหน้าซุกดินมาหลบไป
โอ้เอาหน้าซุกดินไปเป็นตัวเป็นตัวนกกระจอกเทศอาจารย์ขอบพระคุณอย่างสูงครับหมดเวลาครับอาทิตย์หน้าพบกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand